ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel รถถังชนซุปเปอร์เล็ก เสี่ยโบ๊ทเล็งจัดซุปเปอร์เล็กชนรถถังที่แฟนมวยอยากดูกันทั้งประเทศ ดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์มอบหมายให้ทำหน้าที่ประกบคู่มวยในศึกวันสถาปนาสนามมวยลุมพินีหากรถถังยังไม่มีรายการและทางซ้อเอแห่งค่ายจิตรเมืองนนท์เปิดทางพร้อมขึ้นป้ายเป็นคู่เอกนำรายการทันที หลังจากมีกระแสข่าวหนาหูเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลอยากดูคู่มวยดีแห่งยุคอย่างซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตหรือเกียรติหมู่เก้าเดิมที่ตอนนี้แปดไฟต์แล้วที่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นถือว่าเป็นนักชกที่ฟอร์มสดและแข็งแกร่งเอามากๆนักเวลานี้เจอกับรถถังจิตรเมืองนนท์มวยพันโหดฉายาไอรอนแมนเมืองไทยที่ตอนนี้แทบจะหาคู่ชกยากขึ้นทุกวันค่อนข้างเป็นไปได้ยากมากที่จะมีโปรโมเตอร์คนไหนนำไปจัดเพราะว่ารถถังจิตรเมืองนนท์นั้นเป็นนักมวยที่ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้มีแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพการันตีความสามารถทำให้โปรโมเตอร์ผู้จัดต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายในการจัดมวยแต่ละครั้งในช่วง New Normal ที่จำกัดผู้เข้าชมในสนามแต่ตอนนี้มีความเป็นไปได้เมื่อกระแสข่าวว่าเสี่ยโบ๊ทได้นำคู่นี้มาเจอกันในวันสถาปนาสนามมวยลุมพินีต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ทำให้ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากทั้งในโลกออนไลน์และออฟไลน์อยากที่จะดูคู่มวยดีแห่งยุคแห่งพศนี้ด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ให้การเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนนั้นมีความตั้งใจจะจัดคู่มวยที่พี่น้องแฟนมวยให้ความสนใจมานานมากแล้วอย่างซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตกับรถถังจิตรเมืองนนท์แต่ว่ายังไม่ได้จัดสักทีอาจจะเกิดจากทางต้นสังกัดของนักมวยมีคิวที่จะชกจึงทำให้ไม่ลงตัวมาครั้งนี้ตนได้รับมอบหมายจากดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ให้ทำหน้าที่ประกบคู่มวยในศึกวันสถาปนาสนามมวยลุมพินีวันอาทิตย์ที่แปดธันวาคมหกสามจึงเล็งเห็นว่าน่าจะนำคู่มวยคู่นี้ที่เป็นกระแสและแฟนมวยให้ความสนใจแต่ตอนนั้นก็ต้องสอบถามไปยังซ้อเอแม่บ้านใหญ่แห่งค่ายจิตรเมืองนนท์เสียก่อนว่าหากรถถังยังไม่มีคิวขึ้นรายการที่ไหนและซ้อเอพร้อมเปิดทางอนุญาตให้กับตนตอนนั้นพร้อมจะขึ้นรายการกับซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตให้เป็นคู่เอกนำรายการในวันสถาปนาสนามมวยลุมพินีทันทีส่วนคู่มวยในรายการตนก็จะพยายามเฟ้นหาคู่มวยดีๆมาให้พี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศได้ชมกันอย่างแน่นอนยังไงฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานเพชรมณีในการทำงานครั้งนี้ด้วยครับเสี่ยโบ๊ทกล่าวปิดท้าย